ผมได้เห็นข่าวนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้ออกมาบอกว่า คณะผู้แทนไทย ซึ่งประกอบด้วยตัวแทนจากสภาความมั่นคงแห่งชาติ แล้วก็พลตำรวจเอก ไกรบุญชวดทรง รองผบตร และก็สถานทูต ไทย ในประเทศจีนกรุงปักกิ่ง ได้เดินทางไปส่งชาวอุยกูร์สี่สิบคน ที่บ้านเกิดในมณฑลซินเจียง ประเทศ สาธารณรัฐประชาชนจีน แล้วก็บอกว่าเป็นความสำเร็จในการเจรจาระหว่างรัฐบาลไทย กับรัฐบาลจีน ซึ่งได้รับรองความปลอดภัยของชาว อุยกูร์ และก็มั่นใจว่า จะ อนุญาตให้ไทยได้ติดตาม การใช้ชีวิตของชาวอุยกูร์อย่างต่อเนื่อง โดย คณะผู้แทนไทยก็จะส่ง คนไปเยี่ยมชาวอุยกูร์ ในช่วง สิบห้าวันหรือหนึ่งเดือน จากความเห็นของนางสาวแพทองธาร แสดงให้เห็นว่าเรื่องนี้ได้มีการ พูดคุยตกลงกันจริง ระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีน ตอนที่นางสาวแพทองธารได้เดินทางไปเยือนจีน ในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปี ของความสัมพันธไมตรีทางการทูตครับ ซึ่งเรื่องนี้ ไทยก็ได้กลับมาดำเนินการแบบปิดลับ แบบ มุบมิบ ซึ่งไม่เปิดโอกาสให้กับ หน่วยงานหรือ องค์กรอิสระหรือผู้สื่อข่าว ได้เข้าไปสังเกตการ เรื่องการส่งชาวอุยกูร์ กลับประเทศจีนครับ การที่นางสาวแพทองธารออกมายืนยันว่า ชาวอุยกูร์สี่สิบคน จะได้รับการปฏิบัติอย่างดีจาก ประเทศจีนจากรัฐบาลจีน แล้วก็สามารถไปตรวจสอบได้ในช่วงสิบห้าวันหรือหนึ่งเดือน ก็อยากจะเรียนว่าระยะเวลา สิบห้า วันหรือ หนึ่ง เดือน ของรัฐบาลจีนก็สามารถที่จะสร้างภาพ ว่าได้ดูแลชาวอุยกูร์เป็นอย่างดี แต่ถ้าจะพิสูจน์ ความจริงว่าชาวอุยกูร์ จะได้รับการดูแลเอาใจใส่จากรัฐบาลจีน ไปตลอดชีวิต ก็สามารถตรวจสอบได้ รัฐบาลไทยก็ ขอกับรัฐบาลจีนเพื่อ ไปดูว่า ชายชาวอุยกูร์ จำนวนหนึ่งร้อยเก้าคน ที่รัฐบาลไทยเคยส่งกลับ ไปยัง สาธารณรัฐประชาชนจีน ในสมัยของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งในตอนนั้นได้ส่งไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า คน ส่งไปราววันที่ แปด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต้องกลับไปดูว่าหนึ่งร้อยเก้า คนนี้ ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ หรือดำรงชีวิตอยู่อย่างไรสุขสบายดี รัฐบาลจีนได้ดูแลเอาใจใส่ ให้เขาอยู่ มีชีวิตอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขหรือไม่ ถ้าหากว่าไปตรวจสอบแล้ว ว่าหนึ่งร้อยเก้าคน ที่รัฐบาลไทยส่งไปในปีห้าแปด เขาได้รับการอยู่ดีกินดีปฏิบัติดีจากรัฐบาลจีน ก็เป็นหลักประกันและก็น่าเชื่อถือได้ว่า สี่สิบ คนที่ ส่งไปในครั้งนี้ จะได้รับการปฏิบัติอย่างดี จาก รัฐบาลจีนเช่นเดียวกันครับ